สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonstopgame กับผมเอิร์ธนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ Ace Tournament ล้วนๆเลยนะครับ ก็เนื่องจาก 2-3 วันเนี่ยผมเห็นเกี่ยวกับ ประเด็นที่มีคนมาโพสต์มาในกลุ่มเยอะแยะเลยนะครับ ว่าเกี่ยวกับว่าเล่น Ace Tournament แล้วก็ แพ้เยอะโดนเกาหลีโจมตีเยอะอะไรเงี้ยคิวเราสู้ไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อยากจะมาให้กำลังใจด้วย แล้วก็อยากจะมาแนะนำเกี่ยวกับ Ace Tournament ด้วยนะครับไอเรื่องเนี้ยมัน ก็เป็นเรื่องที่ เหมือนกับแบบเราต้องทำความเข้าใจ Ace Tournament ใหม่เนาะก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือขอให้แยกกันเลยนะครับ ระหว่างทีมที่เพื่อนๆใช้ในการเล่นแคมเปญก็ตาม หรือว่าใน arena ก็ตามนะครับ หรือทีมที่เพื่อนๆใช้ตีถ้ำลึกลับอะไรพวกนี้เนาะเหมือน Ace Tournament เนี่ยมันเหมือนกับเป็น เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆควรจะแยกการจัดทีมกันนะครับ เพื่อนๆส่วนใหญ่ที่ ผมเห็นนะที่ทำผิดพลาดก็คือเอาทีม ที่ตนเองใช้ลุยแคมเปญเนี่ยแหละ เอา ทีมปกติเนี่ยเอามาจัดทีมลง Ace Tournament ซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องที่ผิดนะครับ Ace Tournament เนี่ยทีมที่ควรจะลง Ace Tournament ในช่วงครึ่งแรกของเกม หรือจะเป็นครึ่งหลังของเกมก็ตามทีครับ ควรจะเป็นทีมที่ เก่งจริงๆ แล้วก็ควรเป็นทีมที่ เป็นระดับ top ๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะชนะเนาะทีมระดับ top ๆก็คืออะไร ถ้าเพื่อนๆไม่ทราบก็อาจจะศึกษาจากคู่แข่งก็ได้ครับว่าเกาหลีเขาใช้อะไรเนาะแต่ผมมีคลิปทำไว้แล้วถ้าเป็น3ทีมก็คร่าวๆก็คือเป็นทีมฟ้า ทีมม่วง แล้วก็ทีมแดงนะครับ ทีมแดงผสมอะไรว่าไปนะครับ ก็3ทีมนี้ทำไมต้องเป็น3ทีมนี้เพราะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า ตอนเริ่มเกมมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆฮีโร่ที่เพื่อนๆใช้ได้เนี่ยเป็นฮีโร่เวล1ฮีโร่เวล1ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเลเวลนะครับ ซึ่งเลเวลเนี่ยต้องมาเก็บเลเวลเอาทีหลังนะครับ ตามพวกจุดทรัพยากรหรือว่าตีอะไรพวกนี้เนาะขั้นแรกเลยเพื่อนๆต้องจัดทีมให้เป็นก่อนนะครับ เป็นสำคัญมากเลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีทีมฟ้า ซึ่งผมคิดว่าทุกคนมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าบางคนอาจจะมีแค่ 5 ดาว 6 ดาว 7 ดาว 8 ดาว ซึ่งขอบอกตรงนี้ไว้เลยนะครับ ทีมฟ้า ไม่ว่าจะเป็น 5 ดาว 6 ดาว 1 ดาวม่วงนะครับ 7 ดาวหรือ 8 ดาว ไม่จำเป็นต้อง 10 ดาวก็ได้ครับ เอามาใส่ไว้ก่อนเลย ถ้าเพื่อนๆ อันนั้นจะเป็นทีมหลักของคุณนะครับ ก็ ถ้าใครมีทีมฟ้าเนี่ยดาวน้อยๆเนี่ยบอกเพื่อนในกิลด์เลยครับว่าถ้ามีครบแล้วเนี่ยเอามาใส่ก่อนเลย เพราะหลังจากที่ทดลองใช้ทีมฟ้าที่ดาวไม่ค่อยเยอะแล้วเนี่ยพบว่ามันให้ผล ใกล้เคียงกับทีมหลักเลยหรือมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า อย่างแรกเลยเนี่ย ไอ ทีมฟ้าเนี่ยมันเก่งด้วยตัวมันเองนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องพึ่งของหรืออะไร แล้วก็มันสามารถเอามาใช้สู้กับ จุดทรัพยากรเลเวล4ถ้าเพื่อนๆมีดาวเพียงพอแล้วก็อัปเกรด plugin เนี่ย ฮีโร่ plugin เดี๋ยวสักครู่นะครับ plugin ให้ถึงระดับเพียงพอเนี่ย เพื่อนๆก็ ฮีโร่พระอินทร์เนี่ยครับช่วงแรกๆเนี่ย ถ้าแบบพระอินทร์ระดับ1ดาว สีแดง1ดาวแดงหรือ5ดาวแดง5ตัวเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีฮีโร่ทีมฟ้าก็มาลงได้เลยนะครับแล้วก็สามารถตีฮีโร่จุดทรัพยากรระดับเวล4เนี่ยได้ตั้งแต่ช่วง 1-2 วันแรกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับเนาะสำหรับใครที่ตีจุดทรัพยากรเวล4ไม่ได้นะครับ ข้อต่อมาเคล็ดลับข้อต่อมาเลือกทีมแล้วเนี่ย ที่สำคัญในการเลือกทีมแล้วเนี่ยประเด็นต่อมาคือ เรื่องของการเก็บเลเวลครับ การเก็บเลเวลเนี่ยเพื่อนๆแบบหลายๆคนเนี่ยถ้ามีเวลานะผมแนะนำว่าให้ใช้ทีมที่เป็นทีม top tier จริงๆเนี่ยเก็บเลเวลไม่ควรจะเอาทีมที่ แบบที่เพื่อนๆแบบมันจะมีทุกคนนะครับผมเชื่อว่ามือใหม่ทุกคนเนี่ยจะทำไว้เลย5ทีม ก็ทีม1ทีม2เนี่ยอาจจะเป็นทีมหลักทีม3ทีม4ทีม5อาจจะเป็นทีมรอง พอมีตัวไหนได้ก็จะใส่ตัวนั้นไปเนาะแล้วพอเวลายึดจุดทรัพยากรเนี่ยพอเพื่อนๆมี energy เยอะ energy เหลือเนี่ยก็จะมักจะส่ง ยึดจุดทรัพยากรพร้อมกัน 4-5 ทีมถ้าเพื่อนๆไหนคนไหนทำแบบนี้อยู่ขอบอกเลยนะครับผิดนะครับทำแบบนี้ผิดนะครับถ้าเพื่อนๆไม่รีบจริงๆเนี่ย ซึ่งเพื่อนๆก็ไม่ควรจะรีบมากยกเว้นกรณีฉุกเฉินแบบ reserve อะไรพวกนี้เนาะเพื่อนๆก็ควรจะเน้นโฟกัสไปที่1หรือ2ทีมเท่านั้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนกับให้เปรียบเทียบกันนะครับ เหมือนกับช่วงเลเวลนี้ครับถ้าเพื่อนๆ คนไหนตันเวล250ไปแล้วเนี่ยจะพบเห็นความแตกต่างเลยครับว่าระหว่างเลเวล260ทั้งทีมกับเลเวล265ทั้งทีมมันมีความแตกต่างกันมากขนาดไหนเนาะอาจจะพลังเนี่ยอาจจะแตกต่างกันประมาณ 2-3 แสน ต่อทีมได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าห่างกัน10เวล20เวลหรือ30เวลเนี่ย อาจจะพลังอาจจะแตกต่างกันได้ระดับ 1-2 ล้านเลยนะครับผมก็สำหรับ มันเป็น trick เนาะเพื่อนถ้าใครไม่ได้สังเกตนะครับเกาหลีเนี่ยบางคนในระดับสูงๆเนี่ยเขาจะเน้นโฟกัสที่ทีมเดียวเพราะฉะนั้น ถ้าเราไปสู้กับเขาเนี่ยทีมเราอาจจะเวล40 30แต่เขาเนี่ยทีมเลเวล80 90 100เพื่อนๆก็ชนะไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะความห่างกันของระดับเลเวลเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พึงคำนวณถึง พึงคำนึงถึงด้วยนะครับในการ เล่น Ace Tournament เนาะไม่ควรจะกระจายไปในแต่ละทีมเนาะอันดับที่3สิ่งที่ คนผิดพลาดกันเยอะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยคนในกิลด์เนี่ยก็จะมีทั้งคนที่ active เล่นบ่อยแล้วก็ตัวเก่ง ส่วนใหญ่เนี่ยตัวเก่งๆหรือตัวสำคัญภายในทีมเนี่ยมักจะเอาพลังงาน ไปตีพวก อะไรนะไปตีพวกประตูหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ขอบอกให้เลยว่าควรจัดหน้าที่ในกิลด์ให้ดีนะครับ ว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีพลังน้อย หรือว่าทีมอาจจะทีมจัดทีมได้ไม่ดีนะครับ หมายถึงว่าตัวละครอาจจะยังไม่ดาวสูง plugin ฮีโร่อาจจะระดับไม่สูง อันนี้ก็ให้เพื่อนๆกลุ่มนั้นเนี่ยทำการตีประตูไปก่อนนะครับ ส่วนเพื่อนๆกลุ่มที่มีพลังเยอะพลังสูงเนี่ย ก็ควรที่จะมาไล่ยึด จุดทรัพยากรเลเวลสูงๆเนาะแล้วก็รวมถึงการ เป็นหัวหอกในการตีกับ พวกบ้าน ตีกับพวกศัตรูนะครับ อันนี้ก็แบ่งหน้าที่กันให้ดีๆนะครับ ก็ทำให้กิลด์มีประสิทธิภาพได้มากขึ้นนะครับผม ก็ต่อมาครับ อันที่ 4 ก็คือดู การ กลับไปบริหารหรือดูในกิลด์ของตัวเองให้ดีนะครับ ว่า กิลด์ของตัวเองเนี่ยเพื่อนๆคนอื่นๆน่ะเล่น Ace Tournament ได้อย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับ การเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยถ้ากลับไปดูแล้วเนี่ยก็อาจจะพบว่าเอ้ยบางทีเนี่ยเพื่อนในกิลด์ของเราเนี่ย ใช้ทีมสเปะสปะ ใช้ทีมมั่วๆนะครับ แล้วก็ ตีเนี่ยอาจจะทำให้อัตราแพ้เนี่ยมากกว่าชนะนะครับ หรือไปตีอีกฝ่ายเนี่ย ไม่เข้าอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลจากการจัดทีมเนาะหรือบางทีเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยที่เข้าไปเล่นเนี่ยก็แบบ เข้ามาแล้วก็เหมือนกับแบบ เข้าเกมแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้า Ace Tournament เนาะอันนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆ drop ลงมาได้ในการเรื่องของประสิทธิภาพในการแข่งขันนะครับ เพราะว่า Ace Tournament เนี่ย การจัดอันดับของ Ace Tournament เนี่ยเขาจัดอันดับกันที่คะแนน ranking นะครับ แล้วก็ จัดอันดับกันที่เวลาแมตช์นะครับพูดผิดครับ เวลาแมตช์เนี่ยเขาแมตช์กันที่คะแนน ranking ตรงนี้ครับ Ace Tournament Point เนาะแล้วก็เขาจะมาจับคู่กัน battle กันในกลุ่มที่มีคะแนนเท่ากันหรือใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การจำนวน active player ในกิลด์ของเพื่อนๆนั่นเองครับอันนี้เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า ไอ้ active player หมายความว่าอะไร ตอนช่วงสมัครเนี่ย มันจะมีให้ขึ้นโหมดอยู่ครับว่าเป็นทีม on กับทีม off นะครับ ก็คือทีม on ก็คือจับคู่กิลด์เรากับกิลด์อื่นเนี่ยจะจับคู่ได้ต่อเมื่อกิลด์เรามีคน active น้อย หมายความว่าอะไรสมมุติว่าถ้าเราทีมเรามีคน active เยอะเนี่ย เราจะไม่มีสิทธิ์ได้จับคู่กับกิลด์อื่นอยู่แล้วครับ ถ้ากิลด์เรามีคน active เยอะเนี่ย เราก็จะได้เป็นกิลด์เดี่ยวๆในโซนเดี่ยวๆ หมายความว่า ในแมตช์นั้นเนี่ยก็จะมีแค่4กิลด์อะไรประมาณนี้ไม่มีการ team mode เนาะ ซึ่งมันมีข้อเสียยังไง หมายความว่าปกติแล้วเนี่ย ทีม กิลด์ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมี Active ก็จริงแต่ Active เนี่ยก็ต้องดูว่า Active เนี่ยเขาได้เป็น Active เขาแค่เข้ามาเล่นเกมนี้เป็นจุดประสงค์เพื่อเป็นเกมฆ่าเวลาเฉยหรือเปล่า หรือว่าเป็น เกมที่เล่น 1-2 ชั่วโมงต่อวัน หรือแค่เข้ามาแค่ 10 นาทีต่อวัน เพราะว่าระบบเนี่ยเขาจะดูว่าล็อกอินบ่อยไม่ได้ล็อกอินเกิน 7 วันนี่ก็ถือว่า Active นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะจัดระดับ จับคู่กิลที่ active เท่าๆกันมาเจอกันเนาะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมแนะนำก็คือการที่เพื่อนๆเคลียร์กิลออกแล้วก็เหลือแค่คนที่ active สำหรับ คนที่ active แล้วก็คนที่เล่น Ace Tournament อย่างเดียวเท่านั้นนะครับมาอยู่ในกิลของเพื่อนๆเนาะแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีคนประเภทที่ผมพูดไปเมื่อกี้มีประมาณ 10-11 คนเนี่ยอาจจะ พอเวลาสมัคร Ace Tournament เนี่ยอาจจะเปิด team mode และเพื่อนๆอาจจะมีโอกาสได้จับคู่ไปกับอีกกิลหนึ่งที่มีคน active มันเหมือนกันนะครับ ซึ่ง เอามาดูตรง ranking กันนะครับ จะเห็นได้ว่าอย่างกิลอันดับที่ 13 นะครับมีประมาณ 18 คนเนาะ แล้วก็กิลอันดับที่ 17 มี 20 คน แล้วก็ กิลอันดับที่ 26 มี 18 คนเห็นไหมครับว่าเนี่ยกิล34 ก็มี 18 คน อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะใช้เป็น team mode ในการเล่น Ace Tournament นะครับ ก็เห็นไหมครับว่า team mode มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถึงแม้เราจะ ไม่มี Active หาผู้เล่น Active Ace Tournament เนี่ยเข้ามาในกิลเรามากเท่าไหร่มากได้มากมายอะไรก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ครับก็สำหรับการแนะนำก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ ก็อย่างแรกเลย อันดับที่ 1 คือการเลือกทีมครับ ในการคำแนะนำเกี่ยวกับ Ace Tournament ของผมเนาะก็อันดับ 1 ก็คือการเลือกทีมเลือกทีมนี่สำคัญมากเลยนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือการ อัพเลเวลของทีมเนาะและอันดับที่ 3 ก็คือการแบ่งหน้าที่กันว่าใครจะเป็นคนยึดพื้นที่ใครจะเป็นคนตีประตูตีสิ่งก่อสร้างอะไรพวกนี้นะครับ อันดับที่ 4 คือการจัดการภายในกิลด์ครับว่า ถ้าเพื่อนๆอยากจะชนะ Ace จริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะว่าทีมของตนเองกิลด์ของตัวเองเนี่ยเหมาะสมไหมนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนเนี่ยหา กิลด์ที่เน้นเรื่อง Ace Tournament เนี่ยถ้าใครอยู่เซล243ก็มากิลด์ผมได้ครับ ผมก็ มีหลายคนอยู่นะครับ ที่ผมสังเกตดูเนี่ย ผมก็ที่จริงผมก็ไม่ได้โทษนะครับ ก็คือ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะแบบมาเล่นเกมนี้เพราะว่าเห็นว่าเป็นเกม idle เท่านั้นเองครับ ไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับ Ace Tournament เนาะอันนี้ก็เพราะว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาด้วย เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยู่ 243 แล้วก็เน้น Ace Tournament ก็หลังจบแมตช์เนี้ยก็สามารถ ติดต่อมาที่ ID ผมได้นะครับผม ขอเข้ากิลด์ได้นะครับ ก็ผมจะเปลี่ยนกิลด์เป็นกิลด์ที่เน้นเกี่ยวกับ Ace Tournament โดยเฉพาะเลยเนาะเพราะว่าเราจะเอารางวัลอันนี้นะครับ ก็ ต่อมาก็อยากให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับที่ อาจจะแบบสู้กิลด์เกาหลีไม่ได้เนาะก็อยากจะบอกว่าการดองอะไรเนี่ยทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดองกุญแจส้มผมก็เคยบอกไปแล้วเนาะดองเหรียญก็เคยบอกไปแล้ว แล้วก็ดองกุญแจม่วงเนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยผมจะอาจจะยังไม่เคยบอกชัดนะครับว่าดองตรงไหนเนาะ แค่บอกว่าเอาได้จากกิจกรรมเฉยๆนะครับที่ผมเคยพูด แต่อย่างไอ้นี่อย่างจุดๆหนึ่งครับ อันนี้ครับ ดองผมดองกุญแจม่วงส่วนใหญ่ก็จากกิจกรรม กิจกรรมที่ผมดองหลักๆก็มีแค่2-3กิจกรรมนะครับ ที่มันให้กุญแจม่วงเอ้ยกุญแจม่วงเยอะๆก็คือหนึ่งในนั้นก็คืออันนี้ครับ กิจกรรมกุญแจสมบัตินะครับ อันนี้เห็นว่ากิจกรรมเนี่ยผมได้มาทั้งหมด 45 กุญแจม่วงในกิจกรรมเดียวนะครับ ก็ผมก็เอากุญแจนี่แหละ ซึ่งกุญแจเนี่ยผมก็ได้มาจาก กิจกรรมที่ใช้รูเล็ตอีกทีเห็นไหมครับว่ามันเป็นการหมุนเวียนต่อเนื่องกันครับ ก็ เกมนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเติมเยอะเลยครับ ปกติผมเติมแค่ 600 บาทต่อวัน เอ้ย ต่อเดือนเท่านั้นเองครับ สำหรับมันพาร์ทอันนี้เนาะ อย่างอื่นก็ไม่ได้เติมเลยครับผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะ ไม่ใช่เกมเติมหนักเติมอะไรนะครับ ก็ขอแค่เล่นให้เป็นเล่นให้ถูก อันนี้ก็พอนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบลงแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สู้ๆครับ